สวัสดีค่ะแอนนุ้ยนะคะ อากาศเริ่มร้อนนะคะ ดอกไม้เริ่ม เอ่อ เริ่มแห้งนะคะ ยุง ยุงเยอะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็ครึ้ม เอ่อแอนนุ้ยก็มาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับพลังงาน พลังงานเยอะขึ้นนะคะ พลังงานเยอะขึ้นก็คือพลังงานที่เรามีจิตขยายนั่นเองนะคะ จิตรวม ก็อยู่ในเขาเรียกว่าสนามควอนตัมนะคะ สนามควอนตัมเนี่ยก็ เอ่อเหมือนกับว่าฉาย ฉายให้เราเห็นนะคะ สิ่งต่างๆรอบรอบๆตัวเราเนี่ย พลังงานที่สูงขึ้นก็ เหมือนกับว่าทำลาย ตัวตนเก่า ตัวตนเก่านะคะ โลกเก่านะคะ การที่เรา มีจิตขยายนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ใน จิตเราเนี่ยจะฉายออกมาใน จอ จอของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือ ให้คิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือจอ เอ่อ เขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์นะคะ เหมือนตอนที่เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเรา ถ้าไปดูหนังนะคะ จอหนังเนี่ย เราจะเห็นก็คือจิตเราเนี่ยจะ เป็นเครื่อง ฉายไปเลย เช่นกันค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราก็คือ จอภาพยนตร์นะคะ ที่เราเห็นตาเราเนี่ยเห็น แต่ว่าจิตเราเนี่ยจะ ดึงดูด สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ พลังงานเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็แบบพลังงานเนี่ยมัน พลังงานคนที่ มีจิตขยายนะคะ ส่งไปที่พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็มีการระเบิดออกมานะคะ จริงๆแล้วแอนนุ้ยรู้มาว่า พระอาทิตย์เนี่ยไม่มีตัวตนนะคะ มันเป็นพลังงานรวมจากพวกเรานี่แหละ การที่เราตื่นเนี่ยทำให้ ทำให้แสงสุริยะระเบิดออกมานะคะ มันเป็นรหัสนะคะ มันส่ง ตอบโต้กันค่ะ คือ รหัสการตื่น ส่งไปตอบโต้กลับมาส่งแสงสุริยะที่ ระเบิดออกกลับมานะคะ มาปลุก ดี เอ็น เอ แบบที่หนุ่ยเข้าใจนะคะ อธิบายง่ายๆ ความจริงแล้ว พระอาทิตย์เนี่ยไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีจริงนะคะ มันอลังการมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ยัง จะต้องค้นหาต่อไปนะคะ หนูอยากหนูก็อยากรู้คำตอบนะคะ เหมือนพระพระจันทร์นะคะ ก็ไม่ได้มีตัวตนจริงๆ เอ่อ ก็ต้องค้นหาต่อไปเหมือนกันนะคะอันนั้น ตรงนี้แหละค่ะที่ว่าพระอาทิตย์น่ะจะ มีแสง แสงสุริยะระเบิด แรงมากขึ้นและมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทีนี้นะคะ การที่คือช่วงอนุคิดว่านะคะจะช่วงนี้แหละที่ช่วง สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ จะมีเหตุการณ์ที่รุนแรงนะคะ ก็คือการที่มีเหตุการณ์รุนแรงก็คือการทำลายล้างโลกเก่านั่นเองนะคะ ในตะวันออกกลางนะคะ อิสราเอลกับคือทาง ทางโลกทางตะวันออกกลางเนี่ยทรัมป์ก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะเปิดเผยว่า อิสราเอลเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เอ่อ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับ ไนน์อีเลฟเว่น อะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ ถึงแม้ว่า จะมีการเกิดอะไรขึ้น ทรัมป์ก็ มี เอ่อ มี มีพาเหรดนะคะ เมื่อวานนี้พาเหรดฉลอง เอ่อ ทหารครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็เหมือนการประกาศ ความยิ่งใหญ่ของอเมริกานะคะ คือว่าอเมริกาเนี่ย เทคโอเวอร์ ทุกอย่างแล้ว พวกเขาไม่ ไม่มีโอกาสที่จะ ฟื้นคืนตัวได้อีกแล้ว เพราะว่า ทางฝ่ายแสงเนี่ยทำลายทุกอย่าง ทำลายทุกอย่างนะคะ แล้วก็ อเมริกาตั้งแต่อนุย ติดตาม คือแบบ ตั้งแต่เกิดมานะคะ นุ้ยไม่เคยเห็นอเมริกาเนี่ยมีพาเหรดในเรื่องทหารนะคะ แต่มีประเทศอื่น ประเทศเกาหลีเหนืออะไรเงี้ย เขาจะมีพาเหรดทหารแบบ เอ่อ marching อะไรเงี้ยนะคะ แต่เมื่อวานนี้ ทรัมป์ก็มี การประกาศว่าอเมริกาเนี่ย มีทหารกองกองทหารที่ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ ก็อันนี้แหละค่ะ คือเหมือนกับว่าทรัมป์เนี่ยเปิดตัวทหารตัว อเมริกาจะเป็นผู้นำ แล้วก็จะเป็นเขาจะเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่าง ซึ่ง เป็นการปฏิบัติการของฝ่ายแสงนะคะ แล้วก็ สงครามโลกครั้งที่สามก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่มันเหมือนกับจะเกิดขึ้น ใกล้จะเกิดขึ้นแบบ จะไม่มีหรอก เชื่อได้เลยนะคะ อ่าอีกอีกอีกอันนึงนะคะ ที่ที่นุ้ยจะเล่าให้ฟังนะคะ คืออ่าลูกชายก็คุยกับคนไทยนะคะ คนไทยคนนี้น่าจะเป็น คนระดับสูงนะคะ อ่าเขาบอกว่า ในช่วงโรคระบาดเนี่ย น่าจะก่อนโรคระบาดหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เขาทางรัฐบาลเนี่ยอนุมัติเงิน มาก่อสร้างโรงงาน ผลิตแว็กนะคะ ใหญ่มากคือ หลาย หลายพันล้านหรืออะไรอนุก็จำไม่ได้นะคะลูกชายก็บอกนะคะแต่ว่าอนุจำไม่ได้ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือแบบ เขาสร้างโรงงานผลิตแว็กเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ฝ่ายแสงเนี่ยควบคุม การที่มีโรคระบาดที่ว่าล้างสมองคนเนี่ยให้คนกลัว มันยุตินะคะมันมันหยุดไปเลยอ่ะก็เลยเขาก็เลยไม่ได้ผลิตแว็กนะคะ แล้วโรงงานนี้ก็สร้างเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ทีนี้คนที่คุยคนไทยที่คุยกับลูกชายอนุยนะคะก็ก็เหมือนกับว่า มีโครงการอะไรสักอย่างที่จะ อุ้ยอนุยเหยียบน้ำนะคะ ที่จะร่วมมือกับลูกชายอนุยนะคะก็รอดูนะคะคือแบบโรงงานนี้ อยู่ที่พัทยานะคะโรงงาน สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีการผลิตแว็กนะคะ เรารอดูนะคะนี่มัน อันนี้อนุคิดว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะ อยู่ๆโรคระบาดก็หาย ปิดทิ้งไปเลย เหมือนเข้ากลีบเมฆไปเลยแล้วก็ เงินที่รัฐบาลอนุมัติให้มาสร้างเนี่ย เขาก็สร้างเสร็จแล้วนะคะตอนนี้กำลัง คุยกันอยู่นะคะว่าเขาจะทำอะไรต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะคือคือแบบ แว็กเนี่ยคนไทยอ่ะ มีคิดอนุคิดว่ามีเขามีโครงการที่จะ แว็กทุกคนเลยนะคะอันนี้เขาจะสร้างโรงงานแล้วก็ผลิตแว็กอย่างเดียวเลยอ่ะ ถือว่าโชคดีมากนะคะก็ ก็ดีนะคะแต่ว่า โรงงานนั้นจะต้องใช้ ไปในทางที่ถูกแล้วก็ทาง มีมีศีลธรรมอะไรเงี้ยนะคะจะต้องช่วยคนไทยให้ ให้ผลิตอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งที่จะให้คนไทยเนี่ย มามีสุขภาพดีครั้งหนึ่งนะคะโอเคค่ะอนุ้ยก็มาอัปเดตแค่นี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะคือแบบถ้าเราจะเตรียม อาหารการกินอะไรต่างๆอนุ้ยก็ไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะแต่ว่าก็คิดคิดอยู่นะคะว่าจะเตรียมเพราะว่ามันมันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้ ไฟดับหรือว่าการเงิน เอ่อเพราะการเงินหยุดชะงักอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องมี การ reset นะคะการ reset เรายังไม่รู้นะคะว่าจะอยู่ช่วงไหนก็คือสองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะ เราไม่รู้ว่าจะอยู่ตอนไหนนะคะถ้าเกิดขึ้นก็ เราก็ช่วยคนข้างๆเรานะคะ เราก็ช่วยคนที่เรารู้จักอะไรเงี้ยคือเรามีเหลือเฟือให้ให้ช่วยเหลือกันนะคะ อ่านี่ก็คือแบบ การเตรียมตัวเราไม่ต้องกลัว คือ การเตรียมตัวที่สุด การเตรียมตัวที่ดีที่สุดก็คือไม่กลัวนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ